สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการป้องกันสีศัตรูข้าวช่วงระยะข้าวตั้งท้องแล้วก็ออกรวงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมาก เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ช่วงข้าวตั้งท้อง ต้องบำรุงเป็นพิเศษกว่าช่วงอื่นนะครับ การปลูกข้าวในแต่ละพื้นที่ เช่นในพื้นที่เขตร้อน ปัญหาโรคและแมลงรบกวนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในแต่ละปีปัญหาศัตรูข้าวที่เกิดขึ้นทำให้ผลผลิตข้าวลดลงถึง20%ศัตรูข้าวที่สำคัญก็ได้แก่โรคข้าวต่างๆ แมลงศัตรูข้าว ศัตรูข้าวเช่นหอยเชอรี่และก็หนูศัตรูข้าวทั้งหมดนี้ สามารถเข้าทำลายต้นข้าวได้ในระยะต่างๆกัน การใช้ปัจจัยการผลิตที่มากเกินไปได้แก่พวกปุ๋ยเคมีก็สามารถเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรค อย่างเช่นพวกยูเรีย จะทำให้แมลงเข้าทำลายได้ ทั้งความชื้นและก็อุณหภูมิในอากาศที่สูงมาก ก็จะเกิดโรคได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้การใช้วิธีป้องกันและกำจัดศัตรูข้าว แต่ละวิธีไม่อาจประกันได้ว่าจะได้ผลทั้ง 100% ดังนั้นคำแนะนำต่างๆ ที่ระบุไว้นั้นผู้ที่นำไปใช้สมควรจะต้องทำความเข้าใจและระมัดระวังการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ถูกต้องประกอบกับการจัดการตามขั้นตอนการปลูกข้าวอย่างถูกวิธีนะครับ เป็นการผสมผสานทุกวิธีการจัดการให้ได้ผล เรามาดูปัญหาตัวแรกเลยนะครับ ก็คือโรคใบจุดสีน้ำตาล พบมากทั้งนาน้ำฝนและก็นาชลประทานในภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ สาเหตุก็เกิดจากเชื้อรา อากาศจะเป็นแผลที่ใบข้าว พบมากในระยะแตกกอ มีลักษณะเป็นจุดสีน้ำตาล รูปกลม หรือรูปไข่ ขอบนอกสุดของแผลมีสีเหลืองขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสุด 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตร แผลที่มีการพัฒนาเต็มที่ขนาดจะประมาณ 1 ถึง 2 คูณ 4 ถึง 10 มิลลิเมตรนะครับ บางครั้งพบแผลไม่เป็นวงกลมหรือรูปไข่ แต่จะเป็นรอยเปื้อนคล้ายสนิม กระจัดกระจายทั่วใบข้าว แผลยังสามารถเกิดบนเมล็ดเปลือกข้าว หรือว่าเรียกว่าโรคเมล็ดด่างนะครับ อันนี้ก็จะลามไปถึงโรคถึงเมล็ดด้วย บางแผลจะมีขนาดเล็ก บางแผลอาจจะใหญ่คลุมเมล็ดเปลือกสกปรกเสื่อมคุณภาพเมื่อนำไปสีข้าวสารจะหักแตกง่ายนะครับ การแพร่ระบาดเกิดจากสปอร์เชื้อราปลิวไปตามลมและก็ติดไปตามเมล็ด วิธีป้องกันก็ใช้พันธุ์ข้าวที่ต้านทาน เหมาะสมกับสภาพท้องที่ และโดยเฉพาะพันธุ์ที่มีคุณสมบัติต้านทานโรคใบสีส้ม เช่น ภาคกลางใช้พันธุ์ปทุมธานี1ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้พันธุ์ข้าวเหนียวสันป่าตอง และหางยี71ปรับปรุงดินโดยการไถกลบฟางหรือเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ดินด้วยการปลูกพืชปุ๋ยสด หรือปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อช่วยลดความรุนแรงของโรคนะครับ แล้วก็คลุก เมล็ดพันธุ์ก่อนปลูกด้วยสารป้องกันกำจัดเชื้อราเช่น ไตโคฟูราอัตราก็คือ 10-20 กรัมต่อเมล็ด 1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ก็คือ 0060 นะครับตัวนี้ ในอัตรา 5-10 กิโลกรัมต่อไร่ ช่วยให้ข้าวเป็นโรคน้อยลงนะครับนี่แล้วก็จะ กำจัดวัชพืชในนาทำแปลงให้สะอาดใส่ปุ๋ย ในอัตราที่เหมาะสม กำจัดพืชในนา ทำแปลงให้สะอาดแล้วก็ใส่ปุ๋ยในอัตราที่เหมาะสมนะครับนี้ ถ้าพบอาการ โรคใบจุดสีน้ำตาลที่รุนแรง ประมาณ 10% ของพื้นที่ ในระยะข้าวแตกกอหรือระยะที่ต้นข้าวตั้งท้องใกล้ออกรวงเนี่ยเมื่อพบอาการใบจุดสีน้ำตาลที่ ใบธงในสภาพฝนตกต่อเนื่องอาจจะทำให้เกิดเมล็ดด่าง ควรพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดเชื้อรา เช่น ราแบคฟูรา ป้องกันไว้ตั้งแต่ เริ่มปลูกทุกๆ 7-15 วัน แต่เมื่อ เริ่มมีอาการให้ฉีดพ่นทุกๆ 3-4 วันต่อครั้งนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับโรคเชื้อราที่เกิดจากใบนะครับ ทีนี้มันจะลามมาเมล็ด ทำให้โรคเป็นโรคเมล็ดด่าง เราต้องทำการ ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ทีนี้เรามาดู ที่ โรคเมล็ดด่างนะครับ ตัวนี้ก็เกิดจากเชื้อราทางต้นที่ว่ากันไว้ โรคเมล็ดด่างเนี่ยพบมากในนาชลประทานนะครับ ในนาภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้ สาเหตุก็เกิดจากเชื้อราคือกันเหมือนกันนะครับ การแพร่ระบาดก็เชื้อราสามารถแพร่กระจายไปกับลมติดไปกับเมล็ด และอาจสามารถแพร่กระจายในยุ้งฉางได้นะครับนี่ อาการในระยะออกรวงเนี่ยพบเป็นแผลจุดสีน้ำตาลดำที่เมล็ด บนรวงข้าวนะครับดังในภาพเลยครับ บางส่วนก็จะมีลายสีน้ำตาลดำบางพวกจะมีสีเทาปนชมพูทั้งนี้เพราะมีเชื้อราหลายชนิดที่สามารถเข้าไปทำลายทำให้เกิดอาการต่างๆกันไปนะครับ การเข้าทำลายของเชื้อรามักจะเกิดในช่วง ดอกข้าวเริ่มโผล่ จากกาบนะครับจากกาบหุ้มรวงจนถึงระยะเมล็ดข้าวเริ่มเป็นน้ำนม และอาการเมล็ดด่างจะปรากฏเด่นชัดในระยะใกล้เก็บเกี่ยวนะครับ วิธีป้องกันก็คือควรเฝ้าระวังการเกิดโรคถ้าปลูกข้าวพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรคนี้เช่นสุพรรณบุรี 60 สุพรรณบุรี 9 พิษณุโลก 2 แล้วก็ข้าวหอมคลอง หลวง 1 แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ใช้ปลูกควรคัดเลือกจากแปลงที่ไม่เป็นโรคนะครับ แล้วก็คลุกเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูกด้วยสารป้องกันกำจัดเชื้อราเช่น ไตรโคฟูราอัตรา 10-20 กรัมต่อเมล็ด 1 กิโลกรัมนะครับ ในระยะที่ต้นข้าวตั้งท้องเนี่ย โดยออกรวงเมื่อพบอาการใบจุดสีน้ำตาลที่ใบธงและโรคกาบใบเน่าถ้ามีฝนตกชุก ควรวางมาตรการป้องกันตั้งแต่ต้น เมื่อแนะนำให้ฉีดพ่นนะครับ ควรพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดเชื้อราเช่นราแบคฟูรา ป้องกันไว้ตั้งแต่เริ่มปลูก ทุกๆ 7-15 วันแต่เมื่อเริ่มมีอาการให้ฉีดพ่นทุกๆ 3-4 วันต่อครั้งนะครับ ซึ่งอาการก็จะเป็น จุดๆด่างๆแล้วก็เมล็ดลีบนะครับนี่ เกิดจากเชื้อราทั้งนั้นนะครับ นี่เป็นโรคเมล็ดด่างที่ทำให้ผลผลิตลดลง ทีนี้เราจะมาดู ศัตรูตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ย เป็นแมลงจำพวกปากดูดที่มีปัญหา มากในเรื่องการป้องกันกำจัดเนื่องจากแมลงสามารถ สร้างความต้านทานต่อสารฆ่าแมลงในหลายชนิดนะครับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจำนวนมากเมื่อถูก กินน้ำเลี้ยงจากต้นข้าว เมื่อดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นข้าวนะครับจะทำให้ต้นข้าวเกิดอาการใบเหลืองแห้ง คล้ายน้ำร้อนลวก ซึ่งจะทำให้ใบไหม้ ที่เรียกว่า hopper burn นะครับ นอกจากนี้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลยังเป็นแมลงพาหะนำเชื้อไวรัสสาเหตุของโรคใบหงิก ข้าวหรือที่เรียกว่าโรคจูนะครับโดยจะทำให้ข้าวต้นเตี้ยแคระแกร็น ออกรวงหรือมีรวงแต่สั้น เป็นแมลง พาหะนำเชื้อ ไฟโตพลาสมาสาเหตุของโรคเขียวเตี้ยนะครับ ต้นข้าวเป็นโรคมักจะไม่ออกรวงหรือรวงรีบ บางครั้งอาจจะพบโรคนี้เกิดร่วมกับโรคใบหงิกด้วย แต่ในประเทศไทยก็ยังพบโรคนี้น้อยนะครับ วิธีป้องกันคือปลูกข้าวต้านทานเพลี้ย กระโดดสีน้ำตาลเช่นสุพรรณบุรี 1 สุพรรณบุรี 2 สุพรรณบุรี 3 สุพรรณบุรี 90 สุพรรณบุรี 60 ปทุมธานี 1 พิษณุโลก 2 ชัยนาท 1 ชัยนาท 2 กข 29 กข 31 ไม่ควรปลูกพันธุ์เดียวกันติดต่อกันเกิน 4 ฤดูนะครับควรปลูก สลับกันระหว่างพันธุ์ต้านทานสูงกับพันธุ์ต้านทาน หรือพันธุ์อ่อนแอปานกลางนะครับ โดยพิจารณาอายุการเก็บเกี่ยวให้ใกล้เคียงกัน เพื่อลดความเสียหายเมื่อเกิดการระบาดนะครับ ในแหล่งที่มีการระบาดสามารถควบคุม น้ำในนาได้ หลังจากปักดำหรือหว่าน 2-3 สัปดาห์จนถึง ระยะตั้งท้องควบคุมน้ำในแปลงนาให้พอเปียก หรือน้ำเลี้ยผิวดินนะครับ จะช่วยลดการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ไม่ใช้สารฆ่าแมลงที่ทำให้เกิดการเพิ่มระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ใช้ซุปเปอร์บิวฟูลาใช้ป้องกันตั้งแต่เริ่มปลูกทุกๆ 7-15 วัน และเริ่มมี อาการก็ให้ฉีดพ่น 3-4 วันต่อครั้งนะครับ เรามาดูตัวสุดท้ายครับแมลงสิง ตัวนี้แมลงทั้งสองชนิดข้างต้น นี้พบได้ในประเทศไทยชนิดแรกพบ จะมีแมลงสิงเล็กแมลงสิงชงนะครับ ก็ชนิดแรกจะพบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนถึงออสเตรเลียส่วนแมลงสิงเล็กเนี่ย พบในเอเชียเช่นอินเดียบังกลาเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ โดยมีลำตัวยาวประมาณ 18.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งระยะไข่เนี่ย 5-9 วันตัวอ่อนมีสีเหลืองปนเขียวอ่อนมี 5 วัย ระยะตัวอ่อน 17-26 วันส่วนตัวเต็มวัยอายุประมาณ 2 เดือนเศษนะครับ ตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากเมล็ดข้าว ในระยะเป็นน้ำนมทำให้เมล็ดลีบหรือไม่สมบูรณ์สังเกตได้จากรอยน้ำตาลดำซึ่งจะเป็น สีขาวซีดนะครับ การป้องกันกำจัดก็คือกำจัดวัชพืชในนาข้าวตามคันนารอบๆแปลง ใช้สวิง จับตัวอ่อนและตัวเต็มวัยในนาข้าวที่พบการระบาดมาทำลายนะครับ ตัวเต็มวัยชอบกินเนื้อเน่านำเนื้อเน่าแขวนไว้ตามนาแล้วก็จับทำลายนะครับ หลีกเลี่ยงการปลูกข้าว ต่อเนื่องเพื่อลดการแพร่กระจายพันธุ์ใช้บิวฟูลาหรือมิกซ์ฟูลาในการป้องกันตั้งแต่เริ่มปลูกทุกๆ 7-15 วัน แต่เมื่อเริ่มมีอาการให้ฉีดพ่น 3-4 วันต่อครั้งนะครับ ครับขอบคุณครับ ข้อมูลนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ